มาบอกพี่มะเดี่ยวว่าเดี๋ยวผมว่าจะขอไปถ่ายโอลาลาของผม
อ๋อ
แต่ว่าพอมาเอาจริงๆอยู่ดีเขาก็เรียกออกไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ทันเตรียมตัวอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็เลยดำน้ำไปเลย
พอพอเขาบอกว่าเปิดแล้วเพลงผิดเวอร์ชัน
สุดยอด
เออเพลงมันมีหลายเวอร์ชัน
จริงๆอ่ะ Ticket อ่ะเขามีสองเวอร์ชันแต่ผมมาร้องเป็น
หลบลิขสิทธิ์อย่างนี้เหรอ
ก็เลยแบบ
อะไรนะครับ
ไม่หลบลิขสิทธิ์เหรอ
มี
มันมีสอง
ไม่ได้หลบ
สอง
เวอร์ชัน
ลิขสิทธิ์ไม่ได้หลบลิขสิทธิ์คือเพลง ไม่ใช่อันที่เขาเปิด
ก็เลย
อันที่เขาเปิดเขาร้องไม่ได้มันก็เลยตะกุกตะกักตอนแรก
ไม่ไม่ถนัด
คือคือจริง ๆ วันนี้มันก็เป็นแบบว่าเฉพาะกิจแหละเพราะว่าอย่างเอ่อวงที่เรามาที่มาเล่นให้เราอย่างเงี้ยก็เป็นวงน้องๆ ซึ่งน้องๆก็น่ารักมากก็แล้วก็เก่งมากๆแต่ว่าด้วยความที่ก็ พี่ก็เพิ่งมาเจอพี่มาเดี่ยวแบบไม่ได้เจอกันนานพี่ก็ไม่ได้เจอโออะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความแบบว่า
เออ
เราคุยไปด้วยกันเว้ย
เออ
มันก็สนุกดีครับ แล้วก็เห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะของแฟนๆเนาะก็รู้สึกประทับใจ
ถึงผมจะร้องเพี้ยนแต่ตอนหลังผมก็ตบเข้า ก็เออ เออก็ ก็พอได้
วันนี้เหมือนมาเจอกันสามคนพี่มาเดี่ยวด้วยไม่ได้เจอกันนานไหนแล้ว
พี่นกด้วย
อ้าวพี่นกด้วยอ่ะ
ด้วยใช่
ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน
เจอพิษน่าจะประมาณห้าปีที่แล้วไปทัวร์จีนกัน
ใช่ แล้วก็ พี่กับโอจะเป็นแบบว่า มนุษย์ที่ไม่
ไปเที่ยวเมืองอะไรวะ <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยวเมืองจีนกัน
ไม่เจอกันข้างนอก มันไม่ใช่ว่าไม่ไม่เจอกันแต่ไม่
ก็มีงานถึงจะเจอกัน
มันไม่มีโอกาสมาเจอกันเลย
เพราะว่าพี่โอคิวแน่น
อยู่ในทีวี
ก็ต้องรอดูโอกาสของเราอะครับทีก็ผมก็ไม่ติด ร่วมงานกันใหม่
อืม อาจจะได้ดูนะภาคสอง
ก็รู้สึกว่าเป็น เป็น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอากาศเป็นใจมากๆ
อืม
แล้วก็รู้สึกดีมาก แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย เราได้ออกมาเจอกัน เราได้ออกมาแบบว่าพบปะเพื่อนฝูง แบบรำลึกถึงความหลังความทรงจำดีๆที่เรามีกัน ก็เป็นอะไรที่ดีอะ
โอ้ก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึก happy คล้ายๆพีทเลยเพราะว่า มันนานๆจะมีบรรยากาศแบบนี้ให้ให้เราคนไทยได้มาดูหนังพร้อมกัน แล้วก็ด้วยบรรยากาศที่เป็นหนังกลางแปลงด้วยที่แบบว่ามันมันมีความวินเทจมีความแบบย้อนรำลึกไปด้วย แล้วก็ได้มาดูที่ที่สยามด้วยยิ่งมีเสน่ห์ไปใหญ่
<laughs> สงสารดาราเหมือนกันนะสัมภาษณ์นาน
ครับ
ตำตำนานก็ละเอียด
เดี๋ยวผมขอไปวิ่งกับพอยก่อน
ทำไมฮะ
ในหนังวิ่งไง
เขาก็ มาวินอยู่แล้ว number one โอเค
โอ้ยอยากถ่ายรูป
เขาไป
ถ่ายรูปเลยนะ โอ้โหดาราพี่นักข่าวพี่
อ่ะพี่ขอโทษนะ